มีแต่เลอะเลอะเทอะเทอะทั้งนั้น พระนอนก็มีบิณฑบาตยังไม่ ถึงไหนเลยนอนแล้วเมาเหล้า ออกลิงออกลายโชว์ของลับให้อุบาสิกาเขาเห็น สารพัดที่จะทำเอาอะไรว่าเขาทำหัวใจเขานั่น สัตว์เดรัจฉานมาเกิดไหม ที่หลวงปู่เทศเสมอว่าร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานเมื่อมาบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ก็เอาผ้าเหลืองห่มไว้ พระเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉาน ถ้าผ้าเหลืองห่มต่อก็ยังดีนะต่อเขาไม่พูดไม่จา อันนี้ผ้าเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉาน ออกมาแหวมากัดคนนั้นมากัดคนนี้กัดอุบาสกาเขาผู้ที่เขาใฝ่ใจในธรรม เลวทรามไหม นั่นเรื่องของเรื่องมันน่าเกลียดไม่ใช่เลยหรอก ทำไมไม่ดูสารรูปตัวเองนั่นน่ะว่าเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ พระบางรูปนี่โยมเขาบอกให้สึกก็ไม่ยอมสึกนะ ว่าตัวเองเป็นพระผู้เลิศผู้ประเสริฐ พอพระชั่วมันเยอะ พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยมันเยอะจะว่าไง ถ้าพระดีเราไม่รวมตัวกันพังแน่ ลุยยุค อีกสัญญีเกิดแล้วนี่ หลวงปู่อยากเห็นพระดีๆอุบาสกาดีรวมตัวกันสามัคคีปองดองเพื่อขับไล่พระเปรตพระผีกลุ่มนี้อุบาสกอุบาสิกาเปรตผีกลุ่มนี้ ให้ออกจาก สถานที่มหามงคลในพระพุทธศาสนาซะ หลวงปู่ไม่อยากเห็นอย่างนี้ นี่มีหน้า หลวงตาบัวจึงว่าถ้าจะกราบพระกลุ่มนี้ เราไม่กราบเพราะนี่คือพวกส้วมพวกฐาน ท่านยังพูดเพราะอยู่นั่น ฟังให้เป็นธรรมนะลูกอย่าฟังเป็นธรรม เราจะไม่รวมตัวกันหรือพระดีและอุบาสิกาดีนั่น ทำลายพวกพระชั่วให้หายหรือให้สิ้นไปจากพุทธศาสนาซะ ให้ดับสูญสิ้นไปให้หายจากโลกนี้ไปซะ ได้ไหม จะปล่อยให้พระเหลืองซามออกมาก้าวเล่าพระดี จะให้พระเหลืองซามออกมาด่าอุบาสกอุบาสิกาดีอย่างนี้มันไม่สมควรเลย สมควรที่ จะถูกธรณีสูบแล้วพวกนี้นะ พระกลุ่มนี้นะเทวดาอยู่ไหนก็ไม่ทราบ พระแม่ธรณีอยู่ไหนล่ะ แผ่นดินแยกบางที่ สดๆร้อนๆให้มันเห็นนรกบ้างที่ว่านรกมีจริง นั่นมหาเวจีนรกมีจริง นรกมีจริงทุกขุมเสมอกันเสมอกัน พวกนี้ไม่รู้ รู้แต่ว่ากูต้องใหญ่กูต้องเด่นกูต้องดัง ในโลกโซเชียลอย่างนี้อย่างนี้ ทีนี้เราไม่ได้สนใจสิ่งนั้น เขาการเทศเราไปตัดต่ออย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ไม่รู้ เพราะเราไม่ใช้โทรศัพท์ เราไม่สนใจกับสิ่งนั้น แต่ถ้าการเทศเรามีประโยชน์ กับโลกกับสงสารกับพระพุทธศาสนาเราก็สาธุ นี่เราเป็นคนจริงหน่อยไงเราไม่ใช่ไอ้กุยนี่ นั่น พูดถึงสัญญาจำได้ไหมรู้ ของเรานี่เราก็จะคงไว้แต่สิ่งที่ดีๆสิ่งไหนที่พระเจ้าทรงบัญญัติสัญญาจำได้ไหมรู้ก็จะจดจำจารึกนำมาปรับประพฤติปฏิบัติแล้วก็บอกต่อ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 กันไป เพื่อพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบไปขอโมทนาลูกสาธุ